มัดรวม Burga Collection ใหม่ ใส่กับ iPhone สีใหม่ Alpine Green รวมถึง Galaxy S22 Series จะสวยแค่ไหน 425 มาโชว์ให้ดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ปาล์มนะคะจาก 425 Degree ค่ะ วันนี้ปาล์มมากับแบรนด์ Burga อีกแล้วรีวิวแบรนด์เดิมซ้ำนะคะ แปลว่าต้องมีลายใหม่ๆมาอัปเดตให้ทุกคนแน่นอนค่ะ คือหลังๆมาเนี่ยในแบรนด์ Burga นะคะ ในร้าน 425 Degree เราอะค่อนข้างจะ top form เลยนะ สาวๆชอบมากไม่ว่าจะเป็นสกรีนที่คมชัดแล้วก็ลายที่สวยงามขออีกรอบนะ <laughs> ยกมือไหว้พี่ๆทุกคนตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน <laughs> ก็ถ้าใครเคยกดไลค์ Facebook Page ของเราอยู่แล้วนะ น่าจะพอเห็นลายอัปเดตใหม่ๆกันมาบ้างค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยเห็นไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ปาล์มจะพาทุกคนไปชมทีละลายแบบเจาะรีวิวชัดๆจึ๊ดๆเอาใหม่ <laughs> อะไรวะมันจะจบอยู่แล้ว ปาล์มจะพาทุกคนนะคะ มาเจาะดูทีละลายแบบชัดๆเลยไปดูกันไหนๆทุกคนก็เข้ามาดูคลิปนี้กันแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกดติดตามช่อง YouTube ของ 425 Degree เอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ทีมงานทุกคน จะได้ทำคลิปรีวิวเคส headphone gadget accessory ต่างๆ มาให้ดูทุกอาทิตย์เลยค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ <laughs> พี่มิกเมาส์อะไร ถ้าใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้านะคะ จะพอทราบกันอยู่บ้างเนาะว่าแบรนด์ Burga เนี่ยเขามีทีมดีไซเนอร์เป็นของตัวเอง ซึ่งทีมนักออกแบบเขาอะค่อนข้างที่จะมี passion มากๆเลยนะคะ กับการติดตามเทรนด์อัปเดตเทรนด์แฟชั่นอยู่ตลอดเวลาทำให้ตัวเคสที่เพื่อนๆเห็นนะค่อนข้างจะดูเก๋มากๆเลยเนาะแล้วก็ดูทันสมัยแบบ in trend มากๆ แต่จริงๆไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวนะคะ เห็นแบบนี้เดี๋ยวปาล์มหยิบให้ดูหนึ่งตัว เห็นอย่างเงี้ยจริงๆเขามีถึง2ชั้นด้วยกัน ในส่วนของชั้นในนะคะจะเป็นซิลิโคนค่ะ ตัวซิลิโคนเนี่ยจะทำหน้าที่ซับแรงกระแทกนะคะ ไม่ให้แบบมาเอฟเฟกตัวเครื่องหนักมาก แล้วก็ซ้ำอีกชั้นด้วยพลาสติกแข็งค่ะ ก็จะบิดได้นิดหน่อยยืดหยุ่นนะคะ ทั้ง 425 เราจัดให้เป็นเลเวลการกันกระแทกเลเวล1ค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากอัปเดตลายก่อนๆนะว่าปาล์มรีวิวตัวไหนไปบ้าง คลิกขวามือบนตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ดูมาแล้วอยากอัปเดตลายใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวไปชมกันค่ะ มาที่ลายแรกกันนะคะ ลายนี้น่ารักก็ปาล์มชอบลายนี้มากที่สุดเลยนะคะ ทุกคน คือตอนแรกแอบลังเลอีกลายหนึ่งเดี๋ยวปาล์มพาไปดู แต่พอมาเห็นตัวจริงอ่ะมันน่ารักมากเลยค่ะ มีชื่อลายว่าอัลมอนด์ลาเต้ค่ะ คือมันจะเป็นลายจุดสีดำบนพื้นหลังสีครีมอ่อนๆนะคะ เราจะเห็นว่าตัวลายจุดอ่ะมันไม่ใช่เป็น polka dot วงกลมที่เท่ากันไปหมด เขาจะเป็นแบบเล็กใหญ่ดีไซน์ไม่เท่ากันนะคะ ให้ลูกเล่นแบบดูน่ารักอะดูรวมๆแล้วมันละมุนดีนะทุกคน คือถ้าใครที่แต่งตัวโทนสีขาวๆครีมๆนะคะ โทนสีเบจอยากได้ลุคคุณหนูหน่อยๆมินิมอลหน่อยๆเนี่ยปามว่าถือตัวนี้ขึ้นมาน่ารักมาก แล้วก็จริงๆยังมีแฟนๆหลายๆคนอ่ะชอบบอกนะว่าเคสตัวเนี้ยคล้ายๆกับชานมไข่มุก ปามก็ไม่รู้ว่ามันเหมือนไหมทุกคนว่ามันเหมือนปะถ้ามีร้านขายไข่มุกที่ไหนใส่ไข่มุกเยอะขนาดนี้บอกปามด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวปามจะไปซื้อ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็ตัวนี้เลยค่ะ Almond Latte ค่ะ 5 ลายต่อมานะคะ ปามขอจัด grouping แล้วกันทุกคนให้เป็นหมวดของ Marble นะคะ หรือว่าลายหินอ่อนค่ะ จะได้เห็นสีเทียบกันแบบชัดๆทีละชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวแรก ตัวนี้มีชื่อว่า Purple Skies ค่ะ คือตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นปาล์มหรือว่าพี่ๆทีมงาน 425 นะ ค่อนข้างจะโหวตกันเยอะนะว่าเป็นลายที่สวยแล้วก็สีมันจัดจ้าน แล้วก็มันคมชัดมากๆเลยเป็นสีที่สวยมากจริงๆค่ะ เขาดีไซน์มาเป็นสไตล์แบบ ลายหินอ่อน โทนสีม่วง แล้วก็ผสมกับตัวคริสตัลที่เป็นหินจีโอดค่ะทุกคน ให้ลุคแบบ ม่วงเข้มๆนิดนึง ดูหรูหรา แต่ก็ดูแบบแอบลึกลับลึกลับนะคะ ใครชอบเคสที่ใส่แล้วให้ลุคแบบแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ย น่าจะถูกใจตัวเนี้ยค่ะ Purple Skies ใส่สวยทั้ง iPhone แล้วก็ Samsung เลย เมื่อกี้มีโทนม่วงๆ แดงๆก่ำๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวปาล์มพาเพื่อนๆไปดูตัวสีน้ำเงินกันบ้างค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ Navy Trench ค่ะ คือตัวเนี้ยจะเป็นเคสลายหินอ่อนโทนสีน้ำเงินกรมท่า คือเราจะไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนนะคะทำเคสลายหินอ่อนโทนสีนี้เท่าไหร่นะ แล้วก็ยิ่งถ้าซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นว่า เฮ้ยเขาโปรย glitter สีเงินนะบนเคสลายหินอ่อนอันเนี้ย มันเลยทำให้ total look ของเคสตัวเนี้ยค่ะ ดูสุขุมนะ ดูเข้ม แต่ก็แอบมีความหรูหราทุกคน glitter สีเงินปามว่ามัน match เข้ากับตัวสีน้ำเงินได้มากๆเลยนะคะ เคสตัวนี้เหมาะสำหรับใครที่ชอบเคสลายหินอ่อน แต่ยังต้องการ keep total look ให้ดูแบบสุขุมดูเท่ๆอยู่อะก็ขอแนะนำเป็นตัว Navy Trench ค่ะ ถ้า Navy Trench เนี่ยเพื่อนๆรู้สึกว่ามันน้ำเงินเข้มเกินไปนะคะปามว่า Gentle Wind ตัวนี้น่าจะเป็นลายที่ถูกใจสาวๆทุกคนเลยนะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะเขาให้อารมณ์แบบเคสลายหินอ่อน สีฟ้าขาวนะคะ ตัดกับลายเส้นบางๆของสีน้ำตาลทุกคน แล้วก็มีแซมด้วย glitter สีทองค่ะ เขาบอกว่า ดีไซน์ตัวนี้นะคะ เขาได้รับ inspiration มาจากสายลมอ่อนๆ พัดแบบอ่อนโยนนะทุกคนทำให้เราหวนไปนึกถึงแบบ moment ความประทับใจต่างๆในอดีตนะคะ พอปามฟัง story ก็เลยมาดูเคสอีกรอบนึงว่าจริงเปล่า แต่พอมาดูอ่ะก็เข้าใจเขาจริงๆนะเขาพยายามออกแบบลายเส้นมาให้แบบมีความนุ่มนวลนะคะ ดูมี curve แบบนุ่มๆ ไม่ได้ดูจี๊ดจ๊าดเหมือนเคสลายที่ผ่านมาค่ะทุกคน รู้สึกสบายตาสบายใจ แล้วก็สีเนี่ยมันดูแบบสบายๆใช้ง่ายด้วยค่ะ กับตัว Gentle Wind ตัวเนี้ยค่ะ
โมเมนต์ในอดีตก็มา
<laughs> ดูเป็นสาวช่างฝันหนึ่ง ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้แหละทุกคนที่ตอนแรกปาล์มบอกว่าปาล์มอะมองว่ามันสวยนะ สู้ๆกับ Almond Latte เลยทุกคนชอบลายนี้มากที่สุดเลยนะคะทุกคน คือตอนแรกแอบลังเลกับอีกลายหนึ่งเดี๋ยวปาล์มพาไปดู คืออันนี้มันจะให้อารมณ์แบบสวยหรูอะแต่ Almond Latte เนี่ยจะแบบน่ารักน่ารักนะคะสำหรับตัว Full Glam นะคะ ตัวนี้จะเป็นเคสลายหินอ่อนที่ ให้โทนสีแบบน้ำตาลเหลืองเบจนะคะ ตัดกับความเป็น glitter ทองๆนิดนึง ให้ความ glam สมชื่อจริงๆนะทุกคน คือใครที่อยากได้ total look ที่ดูแบบ เรียบหรูไม่ได้ตะโกนมากใช้งานง่ายๆนะคะปามว่าถือเคสตัวนี้ match กับลุค ของคุณลูกค้าคุณลูกค้าขายของไม่ได้แล้ว ใครที่ชอบ complete look ให้ดูแบบง่ายๆหรูหราแต่ก็ไม่ตะโกนมากเกินไปอะ Full Glam น่าจะตอบโจทย์ค่ะ ถ้าใครบอกปาล์มว่าลายทั้ง 4 ลายที่ผ่านมาปาล์มมันยังไม่ถึงใจมันยังไม่แบบมันยังไม่สุดอะปาล์มขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะทุกคน Iconic Red Ruby ค่ะ ทางแบรนด์เขาบอกว่าเขาได้รับ inspiration มาจากอัญมณีโทนสีแดงนั่นก็คือทับทิมนั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็หลายๆคนเนี่ยนะคะมีความเชื่อว่าทับทิมอ่ะถูกสร้างด้วยไฟจากสวรรค์ค่ะ ใครที่ถือตัวทับทิมนะคะ จะเสริมความอยู่ยงคงกระพันนะทุกคน ใครเป็นสายมูก็อย่าลืมจัดตัวนี้นะคะ แต่ส่วนตัวปาล์ม ไม่ค่อยเชื่อเรื่องมูเตลูเท่าไหร่ก็ไปที่ตัวต่อไปเลยแล้วกัน นะคะ 3 ลายต่อมานะคะ ปาล์มจะมาเอาใจสาวๆ สายแฟชั่นที่รักสัตว์กันบ้างค่ะ โดยเฉพาะตัวแรกนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อรุ่นว่า Morning Commute ค่ะทุกคน เป็นเคสที่ดูเป็นสาย fashionista มากๆเลยนะคะ คือเขาจะออกแบบมาคล้ายๆกับว่าป่าบนรันเวย์อะไรอย่างเงี้ย มีเสือ มีใบไม้สีเขียวนะคะ แล้วก็ตัดด้วยความจัดจ้านของสีแดงทุกคน เด่นมากๆ ดูเท่มากๆเลยอะปาล์มว่าตัวนี้เขาออกแบบมาได้สวยมากเลยนะคะ ทั้งปาล์มแล้วก็พี่ๆทีมงาน 425 โหวตตัวนี้เยอะนะว่าเป็นเคส Burga อีกลายหนึ่งที่สวยมากๆ ถ้าใครชอบแบบ feel แฟชั่นแฟชั่นนะคะ อย่าลืมจัดตัวนี้เลยค่ะ Morning Commute ค่ะ มาต่อกันด้วยลายยูนาบีจากซีรีส์ดังนะคะ
나비 보러 갈래?
ตัวนี้มีชื่อว่า Give Me Butterflies ค่ะทุกคน คือตัวนี้เป็นลายผีเสื้อบนพื้นหลังสีฟ้าพาสเทลที่หวานน่ารักมากเลยอ่ะ ปาล์มก็เลยแบบทำไมต้อง Give Me Butterflies นะคะ ทาง Burga เขาบอกว่าเขาได้รับ inspiration มาจากว่าผีเสื้อช่วงซัมเมอร์หรือฤดูร้อน ก็ไปคิดต่อว่าทำไมต้องฤดูร้อนเนาะเขาบอกว่ามันจะเป็นผีเสื้อที่เพิ่งเกิดออกมาจากหนอนผีเสื้อนะทุกคนออกมาบินอวดโฉมสนุกสนานสวยงามในช่วงฤดูร้อนค่ะ คล้ายๆกับสำนวนต่างประเทศที่เขาบอกว่า give me butterflies นะคะ หรือว่ามีความรู้สึกสนุกสนานรู้สึกดีตื่นเต้นคล้ายๆกับว่ามีผีเสื้อเนี่ยมาบินวนๆอยู่ในท้องค่ะ เคสตัวนี้สวยน่ารักมาก เห็นลายจริงๆสวยมากเลยค่ะ มาที่ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ทำให้ปาล์มนึกไปถึงตอนที่ปาล์มเป็นเด็กๆมากเลยทุกคน ตัวนี้มีชื่อว่า Mermaid Crown ค่ะ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือมงกุฎของนางเงือกนะคะ ใครที่ชอบดู Little Mermaid เนี่ยต้องอย่าพลาดลายนี้เลยทุกคน คือมันเป็นสีโทนพาสเทลที่ใช่มากเลยอ่ะ อันเนี้ยคือพาสเทลในจินตนาการของปาล์มมันจะเป็นแบบชมพูม่วงอ่อนๆ ดูละมุนละมุนนะคะ สวยมาก แล้วถ้ามาดูใกล้ๆอ่ะความ glossy ของมันจะคล้ายๆกับการแอบเหลือบๆของเปลือกหอยมุกค่ะทุกคน ดูชวนฝัน dreamy มากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบสีพาสเทลนะคะ เป็นสาวหวานต้องจัดตัวนี้เลยนะคะ Mermaid Cloud เท่านั้นค่ะ ครบแล้วนะคะสำหรับเคสลายใหม่ทั้ง 9 ลายนะคะ ต่อไปปาล์มจะพาเพื่อนๆไปชมกันว่าเคสลายไหนที่ปาล์มและพี่ๆทีมงานเลือกมาว่าเข้ากับเครื่อง iPhone สี Alpine Green มากที่สุด แล้วก็ใส่กับตัว Galaxy S22 Series ทุกสีเลยด้วย เดี๋ยวไปชมกันค่ะ มาเริ่มกันที่ iPhone สีใหม่นะคะ สีเขียว Alpine Green ตัวนี้เลย เดี๋ยวมาดูตัว iPhone กันก่อนนะ จริงๆ สีเขียวของ Alpine Green อ่ะจะเป็นเขียวที่เข้มนิดๆ แล้วก็มีความ Luxury ค่ะ ปาล์มก็เลยเลือกมา match กับตัว Morning Commute แล้วก็ตัว Emerald Pool แต่ตัว Emerald Pool เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นในคลิปนี้นะคะ แต่จริงๆอ่ะปาล์มเคยรีวิวตัวนี้ในคลิปที่แล้วไปแล้วค่ะ ที่ปาล์มมาโชว์เพราะคิดว่ามันเข้ากันมากๆนะ และที่สำคัญเลยคือเป็นตัวที่ขายดีอันดับหนึ่งของแบรนด์ Burga ในร้าน 425 เลยค่ะ ลายมันคมชัดมากๆเลย แล้วมันก็ match กับตัวเครื่องได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ปาล์มเอามาโชว์เนี่ยจะเป็นตัว Morning Commute แต่อันเนี้ยแอบติด Pre-order อยู่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวของก็เข้ามาแล้ว แต่ปาล์มว่ามันเข้ากันกับตัวเครื่องสี Alpine Green เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีโทนสีเขียวสีแดงนะคะ ใส่แล้วก็สวยเสริมลุคมากๆ แล้วก็แอบบอกว่าตัวนี้จริงๆสายมูต้องมีด้วยนะทุกคน เพราะว่าทั้ง 425 ลูกค้าเราชอบบอกว่าตัวนี้เป็นเขียวเหนียวซับค่ะ ถัดมากันที่ตัว Galaxy S22 Series กันบ้างนะคะ ปาล์มพามาให้ดู 3 สีเลยทุกคน ตัว Burgundy Phantom Black แล้วก็ Phantom White นะคะ เริ่มที่ Burgundy กันก่อน ปาล์มเลือกเคสลาย Purple Skies มานะคะ เพราะว่าคิดว่าสีมัน match กันที่สุดแล้วทุกคน เป็นโทนสีม่วง สีแบบก่ำๆนะคะ ใส่รวมกันแล้วมันดูแบบเข้มๆ แล้วก็หรูหรา แล้วก็ดูเป็นผู้หญิงจัดๆดีทุกคน ส่วน Phantom Black ปาล์มเลือกลาย Magic Night มาค่ะ คือตัวนี้มันยิ่งส่งให้ตัว Phantom Black อะดูเข้มดูขลังนะ แต่ก็ยังแอบมีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงหรูหราอยู่นะ เพราะว่าตัวเคสอะค่ะเขามีความเล่นกับคล้ายๆกับท้องฟ้าตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย มีทางช้างเผือกสวยๆนะคะ ยังดูมีความเป็น feminine ผู้หญิงผู้หญิงอยู่ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวนี้ที่ปาล์มพามากับตัว Phantom White อันนี้แอบอิจฉาคนที่ถือ Galaxy S22 สีนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าสามารถใส่ Burga ได้ทุกสีเลย สวยทุกสีนะคะ ปาล์มก็เลยพาตัว Golden Taupe ตัวนี้มาใส่คู่กัน น่าจะเป็นเคสที่แบบใส่แล้วเป็นสีม่วงสว่างๆ ใส่กับสีขาวแล้วมันดูสะอาดสะอ้านแล้วก็หวานมากๆเลยค่ะ อาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมปาล์มไม่พาเครื่องสีเขียวมาโชว์ให้เพื่อนๆดู เพราะว่าเคสลายที่ปาล์มเลือกมามันหมดมันติด pre-order อีกแล้วนะคะ แต่ปาล์มมองว่าเครื่องเขียวอะใส่ match กับตัว Emerald Pool ตัวเนี้ยเข้ามากเลยทุกคน หลายๆคนที่ซื้อ Burga ไปใส่กับตัวเครื่องอันเนี้ยชอบเลือกลาย Emerald Pool ไปค่ะ เพราะว่าอย่างที่ปาล์มบอกอะเขียวเหนียวซับนะคะ สวยมากจริงๆค่ะ ไปกดรอกันได้นะ จริงๆ pre-order แป๊บเดียวของก็มาถึงแล้วค่ะ ตัวนี้ใส่คู่กันสวยมากเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Burga ลายใหม่ๆที่ปาล์มพามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ปาล์มคิดว่าจริงๆอ่ะ Burga ไม่ได้แค่ลายสวยเท่านั้นทุกคน ปาล์มว่าเขา detail ไปจนถึงการเลือกโทนสีนะคะ หรือว่าเทคโนโลยีการสกรีนเคส ที่ปาล์มเคยเกริ่นไปว่ามันคือชื่อว่า Dye Sublimation น่ะ คือเทคโนโลยีนี้มันช่วยทำให้การสกรีนอะสีคมชัดนะคะ เส้นแบบเส้นมันดูชัดอะทุกคนจะเห็นได้เลยว่าเส้นมันชัดมาก แล้วก็สีสันสดใสสดมากๆ แล้วก็ <laughs> มีความเงางามแบบ glossy อะทำให้เคสดูใหม่ตลอดเวลาเลย ส่วนราคาเริ่มต้นที่ 1,290 หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันแอบแพงนิดนึงป่ะ แต่เดี๋ยวปาล์มขอนอกเรื่องนิดนึง ปาล์มเอาเคสปาล์มมาให้ดู อันนี้ปาล์มใช้หลายเดือนมากเลยทุกคน เทียบกับลายเดียวกัน เอามาหรือเปล่า เนี่ยค่ะ เทียบกับตัว Samsung ที่รีวิวเมื่อกี้ ปาล์มคิดว่าลายมันไม่ได้ดูเก่าไปเลย แล้วก็ความคมชัดของเส้นอะไรต่างๆ มันก็เหมือนปาล์มเพิ่งซื้อเคสมาใหม่เลยอะทุกคน อันนี้เป็นข้อดีข้อหนึ่งของ Burga เลยนะคะ คิดว่าเบื่ออีกทีนึงก็คงจะเบื่อลาย แล้วก็แบบเปลี่ยนเป็นลายใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลายทั้งหมดที่ปาล์มรีวิววันนี้นะคะ ถ้าชอบตัวไหนเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้ที่เว็บไซต์ 425 degree ค่ะ มีสำหรับ iPhone 11 Series 12 Series 13 Series ก็มีนะคะ แล้วก็มีไปจนถึง Samsung Galaxy S22 Series ก็มีค่ะ ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยที่ www.425degree.com รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ค่ะ
เย่
เย
ขอบคุณครับ
้